ที่บ้านเลขที่ หนึ่งหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ นายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานมอบถุงพระราชทานสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น แก่ร้อยตำรวจเอกชนะชัยแสตั้งผู้ประสบอัคคีภัย โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์ นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ หัวหน้าส่วนราชการ นายกอบต.และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นขวัญกำลังใจให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย ทั้งนี้เหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ได้สมทบบริจาคเงิน และถุงสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้น ให้แก่ผู้ประสบภัย และทางอบต.นครสวรรค์ออก ได้สนับสนุนเงินช่วยเหลือแก่ผู้ประสบภัยด้วย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอัคคีภัย ที่บ้านของร้อยตำรวจเอกชนะชัยแสตั้ง โดยได้รับความเสียหายจากเพลิงไหม้ทั้งหลัง สาเหตุคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ ได้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆ ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์